คุณรู้ไหมครับ บางครั้งคนที่เรารักที่สุด เรากลับทำร้ายเขามากที่สุด แบบที่เราไม่เคยรู้ตัว วันนี้ผมอยากให้คุณมองหน้าแมวของคุณ แล้วลองถามตัวเองเบาๆว่า ฉันเคยทำให้เขาเจ็บโดยที่ไม่ตั้งใจหรือเปล่านะ เพราะแมวเขาไม่พูด เขาแค่รู้สึก และบางอย่างเขาเก็บไว้เงียบๆโดยที่ไม่เคยบอกคุณเลย ก่อนรับชม เราขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ การตะโกนใส่แม้เพียงครั้งเดียว เสียงดังสำหรับมนุษย์อาจเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่สำหรับแมวมันคือความกลัวที่ฝังลึก เพราะเขาไม่เข้าใจคำอธิบาย ไม่รับรู้ว่าวันนั้นคุณเหนื่อย คุณเครียด หรือคุณไม่ได้ตั้งใจ เขาได้ยินแค่โทนเสียง และในภาษาของแมว เสียงที่แข็ง เสียงที่หนัก หรือเสียงที่พุ่งเข้าใส่แบบไม่ทันตั้งตัว มันแปลตรงๆว่า คุณไม่ปลอดภัยสำหรับเขา สิ่งที่มนุษย์ลืมคิดก็คือสำหรับแมว เหตุการณ์แค่ครั้งเดียว มันกลายเป็นความทรงจำระยะยาวได้ เขาจะจำโมเมนต์นั้นทุกครั้งที่คุณขยับเข้าใกล้เร็วเกินไป หรือแม้แค่ถอนหายใจแรงกว่าปกติ ความรู้สึกมันไม่หายง่ายๆ เพราะหัวใจดวงเล็กๆของเขาไม่รู้หรอกว่าคุณแค่เผลอเสียงดัง เขารู้แค่ว่าเสียงนั้นทำให้เขาไม่อยากเข้าใกล้คุณ และความเจ็บแบบนั้นก็ลึกจนเขาต้องเก็บระยะ ทั้งที่คุณอาจรักเขามากจนพูดได้เต็มปากว่าเขาคือครอบครัวของคุณ แต่สำหรับเขาความรักไม่ใช่คำพูด ความรักของแมวคือความปลอดภัย ความอ่อนโยน และน้ำเสียงที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วไม่ต้องระวังตัว แต่มันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะครับ เพราะแมวให้อภัยได้ ถ้าคุณค่อยๆทำใหม่ พูดช้าลง แตะเบาลง ความไว้ใจจะค่อยๆเติมกลับมา ช้าแต่ชัวร์เสมอ แมวทุกตัวต้องการแค่คำตอบเดียวจากคุณว่า ตรงนี้ปลอดภัยสำหรับฉันไหม และคำตอบนั้นไม่ได้มาจากคำพูด แต่มาจากวิธีที่คุณปฏิบัติกับเขาในทุกๆวันครับ การจับแรงๆในวันที่เขาไม่พร้อม บางคนคิดว่าการอุ้มเท่ากับความรัก แต่สำหรับแมวหลายตัวมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ เพราะการถูกอุ้มสำหรับเขาไม่ได้แปลว่าได้รับความรัก แต่มันคือการถูกพรากอิสระ ถูกยกตัวขึ้นจากพื้นโดยไม่ทันตั้งตัว และถูกบังคับให้อยู่ในมุมที่เขาไม่ได้เลือกเองสำหรับแมวนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกล้อมและต้อนให้จนมุม เพราะสำหรับแมว ทุกสัมผัสคือข้อความ ทุกแรงกดคือความหมาย และสัมผัสที่แข็งไปเพียงครั้งเดียว อาจทำให้เขาไม่อยากให้คุณแตะตัวอีกไปเป็นสัปดาห์ แต่สิ่งที่สวยงามก็คือ แมวไม่ได้ต้องการความรักเวอร์วังอะไรเลย เขาต้องการแค่ให้คุณให้เกียรติขอบเขตของเขา ให้เขาเดินเข้ามาหาคุณเองก่อน ให้เขาเป็นฝ่ายเลือกไม่ใช่ถูกเลือก เมื่อคุณอ่อนลงนิดนึง ช้าลงหน่อยนึง ใช้มือวางเบาๆ แล้วรอให้เขายอมเข้าหาคุณช้าๆ คุณจะเห็นว่าแมวไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เย็นชาเลย เขาแค่ต้องการแน่ใจว่า คุณจะไม่พรากเสรีภาพเล็กๆ ของเขาไปอีก และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่เขาเดินมาชนขาคุณเบาๆ แล้วยอมให้คุณอุ้มด้วยตัวเขาเอง คุณจะรู้เลยว่า ความรักของแมวมันสวยกว่าที่มนุษย์คิดเยอะมากครับ ปล่อยให้เขาร้องโดยไม่ตอบสนอง คุณอาจคิดว่าปล่อยไว้เดี๋ยวก็เงียบ แต่สำหรับแมวทุกเสียงที่เขาร้องคือภาษาที่เขามีเพียงอย่างเดียว มันคือการสื่อสาร การบอกว่าต้องการอะไรบางอย่าง หรือแค่ต้องการให้คุณสนใจเขาสักวินาทีหนึ่ง บางครั้งเขาร้องเพราะเหงา บางครั้งเพราะหิว หรือแค่ต้องการยืนยันว่าคุณยังอยู่ตรงนี้นะ ไม่ทิ้งเขาไปไหน แต่ถ้าเรายืนเฉย ไม่ขาน ไม่ตอบรับ ไม่หันไปมอง เขาจะค่อยๆเงียบลงทีละนิด ไม่ใช่เพราะเขาโอเค แต่เพราะเขาเรียนรู้ว่าคุณไม่ฟัง และเชื่อไหมครับ นั่นแหละครับ คือความโหดร้ายที่เงียบที่สุด ไม่ใช่การตะคอก ไม่ใช่การตี แต่คือการทำให้เขารู้สึกว่า โลกทั้งใบที่เขามีแค่คุณ คุณกลับไม่เคยฟังเขาเลย แมวบางตัวหยุดร้องไปตลอดชีวิต เพราะเขายอมแพ้กับความหวังว่าคุณจะตอบกลับมา และจุดนั้นแหละครับ คือช่วงเวลาที่หัวใจของแมวเงียบลงก่อนเสียงของเขาเสมอ การลงโทษด้วยการตีหรือดีดหัวเบาๆ มนุษย์เรียกมันว่าสั่งสอน แต่ในโลกของแมวมันคือการทำร้ายแบบตรงไปตรงมา ดันหัวแรงนิดเดียว หรือฟาดเบาๆ แบบที่เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แต่สำหรับแมวมันคือการถูกทำร้ายจากสิ่งมีชีวิตที่เขาไว้ใจที่สุด และความไว้ใจของแมวนั้นบอบบางกว่าที่เราคิดมากครับ พลาดครั้งเดียว เขาอาจจำไปเป็นปี เพราะในหัวของแมว ความเจ็บเล็กๆ เท่ากับอันตรายใหญ่ เขาจะเริ่มระวังตัวเวลาเดินเข้าใกล้ เริ่มชั่งใจว่าจะเชื่อใจคุณดีไหม และบางตัวหายไปจากอ้อมกอดคุณแบบถาวร ความสัมพันธ์กับแมวไม่ใช่ของเล่น มันคือสัญญาใจว่าคุณปลอดภัยสำหรับเขาใช่ไหม และถ้าคุณทำให้เขาเจ็บแม้จะเป็นเพียงครั้งเดียวคำตอบนั้นอาจจะหายไปชั่วขณะหรือหายไปตลอดกาลครับ ไม่เคยเล่นด้วยทั้งที่แมวรอทุกวัน แมวไม่ต้องการของเล่นราคาแพง ไม่ต้องการบ้านหรู ไม่ต้องการอะไรซับซ้อนเลยครับ สิ่งเดียวที่เขาต้องการจริง ๆ คือ เวลาของคุณ เวลาที่คุณหยิบของเล่นขึ้นมาโยน หรือแค่ขยับไม้ล่อให้เขาวิ่ง มันไม่ใช่แค่การเล่นสำหรับเขานั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาสำคัญสำหรับคุณ แต่ถ้าไม่มีโมเมนต์แบบนั้นเลย ไม่มีการเล่น ไม่มีการมีปฏิสัมพันธ์ ไม่มีช่วงเวลาที่เป็นคุณกับเขาเท่านั้น เขาจะไม่ได้โกรธไม่ได้งอน แต่จะค่อยๆ ถอยออกจากคุณทีละนิดละนิด เหมือนเงาที่ค่อยๆ ซีดจางไปโดยที่คุณไม่ทันสังเกต จนวันหนึ่ง คุณอาจรู้สึกว่าทำไมแมวฉันไม่เหมือนเดิม ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขารอ รอเวลาของคุณมันนานเกินไปครับ ความเงียบที่มากเกินไป แมวไม่ชอบเสียงดังก็จริงครับ แต่สิ่งที่เขาไม่ชอบพอๆกัน หรือบางทีอาจหนักยิ่งกว่า คือความว่างเปล่าจากคนที่เขาผูกใจไว้ การที่เจ้าของไม่เคยคุยด้วย ไม่เคยมองตา ไม่เคยเรียกชื่อเขาเลย มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะครับ ในโลกของแมว ทุกการสื่อสารคือการสร้างสายสัมพันธ์ และเมื่อไม่มีมันเลย เขาจะเริ่มสับสน เงียบลง เก็บตัวมากขึ้น แมวไม่ต้องการคำพูดสวยหรูครับ แค่เสียงเบาๆที่เรียกชื่อเขา แค่การสบตาแล้วกระพริบตาช้าๆหนึ่งที มันก็เพียงพอจะบอกเขาว่า คุณเห็นเขาเป็นครอบครัวของคุณเสมอครับ เปลี่ยนกลิ่นภายในบ้านบ่อยเกินไป น้ำหอมใหม่ น้ำยาถูพื้นใหม่ สเปรย์ต่างๆ ที่คุณคิดว่าหอม สดชื่น สะอาดสำหรับแมวแล้ว มันคือสัญญาณเตือนทั้งหมดครับ ระบบรับกลิ่นของเขาไวกว่าเราหลายเท่า และทุกกลิ่นที่เปลี่ยนไปแบบกระทันหัน จะถูกตีเป็นอันตรายโดยอัตโนมัติ ยิ่งร้ายไปกว่านั้น ถ้ากลิ่นธรรมชาติของคุณถูกกลบหายด้วยน้ำหอม หรือสเปรย์แรงๆ เขาจะสับสน วิตกกังวลสำหรับแมว มันเหมือนคุณหายไปจริง ๆ ปิดประตูใส่หน้าเขาสำหรับมนุษย์ประตูแค่สิ่งกั้นระหว่างห้องกับห้อง แต่สำหรับแมวมันคือข้อความชัดเจนว่าคุณไม่อยากให้เขาเข้าไป และเชื่อไหมครับ มันบาดลึกกว่าการตะโกนเสียอีก เพราะแมวไม่ได้เข้าใจคำพูดแบบเรา เขาเข้าใจจากการกระทำบางครั้งเขาแค่ต้องการนั่งใกล้คุณ แค่อยากรู้ว่าคุณสบายดีหรือไม่ แค่อยากให้โลกของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากการอยู่ร่วมกัน แต่เมื่อเรากลับปิดประตู บังคับเขาให้อยู่ข้างนอกสำหรับแมวนี่ไม่ใช่แค่เรื่องประตู แต่เป็นความรู้สึกไม่ถูกยอมรับ และนั่นเป็นความเจ็บปวดเล็กๆ ที่แมวรู้สึกอยู่ทุกครั้งครับ เมินเฉยเวลาที่เขาขอความรัก แมวอาจจะไม่ใช่สัตว์ที่อ้อนเก่งเหมือนสุนัข แต่เชื่อไหมครับ ช่วงเวลาที่เขาเดินเข้ามาถูขาคุณเบาๆ นั่นคือหนึ่งในภาษารักที่จริงที่สุดของเขา เพราะการถูตัวคือการฝากกลิ่น ฝากความผูกพัน เป็นการบอกว่าตอนนี้ฉันต้องการความใกล้ชิดจากคุณ แต่ถ้าวินาทีนั้นคุณกำลังรีบหรือเผลอผลักเขาออกเพราะอารมณ์ไม่ดีสำหรับคนอาจเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับแมว เขาจะจำทันทีว่า ตอนเขาต้องการคุณ คุณกลับผลักไสหรือเมินพวกเขา และคำว่าจำในภาษาของแมว มันไม่ได้อยู่แค่หนึ่งวัน แต่มันฝังลึกเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาลังเลก่อนจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งครับ การคิดว่าแมวอยู่ได้เอง นี่คือความเข้าใจผิดที่โหดร้ายที่สุด เขาผูกพันกับมนุษย์มากกว่าที่เรารู้ตัวด้วยซ้ำ แมวรอให้คุณกลับบ้านทุกวัน พอคุณเปิดประตู เขาอาจวิ่งมาทักทาย หรือเพียงแค่เดินตามคุณจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง เพื่ออยู่ใกล้ๆ แมวเลือกที่จะนอนใกล้คุณ ไม่ใช่เพราะต้องการอ้อน แต่เพราะที่ตรงนั้นคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขา เป็นที่ที่เขารู้ว่าไม่มีอันตราย และคุณอยู่ตรงนั้นเพื่อเฝ้าระวัง เขาเฝ้าดูแลคุณแบบเงียบๆในแบบของเขาเอง แม้ไม่ได้ส่งเสียงหรือทำอะไรให้เห็นชัด แต่ทุกการเคลื่อนไหว ทุกสายตาที่มองคุณล้วนแฝงด้วยความห่วงใย แต่ถ้าคุณละเลย ไม่สนใจ หรือผลักไสเมื่อเขาอยากอยู่ใกล้ แมวจะรับรู้ทันที เขารู้สึกโดดเดี่ยว และอาจคิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกของคุณเลย ความผูกพันที่เขามอบให้ จะค่อยๆ ถูกลดทอนทีละน้อยๆ แม้เขาจะยังรักคุณอยู่ แต่เขาก็เริ่มระวังตัวมากขึ้น ไม่กล้าไว้ใจ ไม่กล้าเข้ามาใกล้ และนั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับเขามากที่สุด ถ้าคุณเคยเผลอทำสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะทุกคนเคยพลาด แต่ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการฟังเขามากขึ้น ลูบเขาด้วยความอ่อนโยน และให้เวลาคุณภาพกับเขาในทุกวัน เพราะสำหรับแมว ความรักไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ในการกระทำเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำๆ โดยที่เขารู้สึกได้ และในทุกวันที่เขาเดินเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะถูขา เบียดตัว หรือนั่งข้างๆ คุณแบบเงียบๆ นั่นคือการบอกว่า ถึงคุณจะพลาด เขาก็ยังเลือกคุณ